ส่วนท่านรอง ประชาเตรัตน์นะครับ ก็ได้สั่งการในที่ประชุม ในสามเรื่องนะครับ บริเวณชุมชนที่มีการพังของตลิ่งเนี่ยให้จัดทำแผนงานโครงการ ซึ่งจะจะใช้งบประมาณ เงินกู้ สามแสนห้าหมื่นล้าน
ก็รับทราบทั่วกันนะครับ ไปเรื่องพิจารณาครับ
เรื่องพิจารณามีเรื่อง แม่น้ำเจ้าพระยามานะครับ อันนี้อันนี้ฝ่ายเลขาต้องขอโทษด้วยเสนอมาสองโครงการนะครับ แต่เห็นโครงการเดียวนะครับ
บอกกับพี่น้องประชาชนว่าถ้าช่วงนี้นะครับตั้งแต่ต้นน้ำเจ้าพระยาไปตลอดเส้นทางกระทั่งพ้นเขตของจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยช่วงนี้นะครับก็จะมี ทุ่นหรือว่ามีเครื่องจักรนะครับเข้าไปทำงานอยู่บ้างอาจจะกีดขวางทางจราจรบ้างก็ค่อยให้สังเกตนะครับเขาจะมีที่สังเกตแล้วก็จะมีกลางคืนก็จะมีไฟอยู่ด้วยนะครับตรงนั้นคือการทำทำงานของฝ่ายทางรัฐบาลร่วมกับทางภาคเอกชนที่จะลอกล่องน้ำเจ้าพระยานะครับเพื่อให้การไหลของน้ำดีขึ้นแล้วก็ป้องกัน อุทกภัยมหาอุทกภัยที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยแล้วก็ทำให้ทัศนียภาพสวยงามนะครับจะไม่มีเกาะแก่งในในลำน้ำนะครับ